Jurassic World ภาคใหม่ล่าสุดเราได้เห็นไดโนเสาร์ออกมาเพ่นพ่านทางจอภาพยนตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับเรียกได้ว่าภาคใหม่นี้ครับเป็นคนละสไตล์แล้วก็มีความแตกต่างจากภาคที่แล้วกันพอสมควรเลยครับโดยภาคใหม่นี้เนี่ยไดโนเสาร์ก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายมาเป็นกองทัพกันซะทีเดียวครับไดโนเสาร์นั้นจะออกมาเป็นช่วงๆแต่พอออกมาแต่ละทีนั้นไดโนเสาร์แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีซีนเป็นของตัวเองมีฉากระทึกขวัญระทึกใจตามบทบาทของไดโนเสาร์ตัวนั้นๆอย่างชัดเจนครับและคือมุมกล้องของการฉายเห็นไดโนเสาร์แต่ละตัวแต่ละฉากก็ต้องบอกว่าเห็นกันแบบจะจะชัดๆเต็มตากันแบบสุดๆครับมุมกล้องที่ซูมเข้าไปให้เห็นถึงอิริยาบถการเคลื่อนไหวของไดโนเสาร์แต่ละซีนนั้นเต็มอิ่มเต็มอรรถรสกันเลยทีเดียวเชียวนะไดโนเสาร์แม่งจะแดกหน้ากูแล้ว ซูมฟันไดโนเสาร์ซูมหน้าไดโนเสาร์กันแบบสุดๆนะคอนเซปต์ของภาคนี้เนี่ยมันก็จะออกแนวระทึกขวัญออกแนวผจญภัยออกแนวเอาตัวรอดในเมืองลับแลในเมืองรกร้างที่มีแต่ไดโนเสาร์นะครับก็สนุกกันไปอีกแบบนึงนะครับสำหรับผมเองที่ดูไดโนเสาร์ทุกภาคตั้งแต่เด็กยันแก่เนี่ยผมมองว่าภาคนี้เนี่ยไม่ใช่ภาคที่ดีที่สุดหรือภาคที่สนุกที่สุดครับแต่เราก็ยังสามารถที่จะดูแล้วก็ดื่มด่ำกับความสนุกสนานของไดโนเสาร์ในภาคนี้ได้อยู่ดีครับโดยส่วนตัวก็ให้สัก เจ็ดจุดห้า คะแนนแล้วกันนะครับผมสนุกเพลินๆสนุกแบบกลางๆครับไม่ได้ดีที่สุดนะครับผมแต่ก็ดูได้ไม่ได้แย่อะไรนะภาคนี้มีไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่แตกต่างจากภาคที่แล้วออกมาเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับรวมไปถึงนักแสดงนะก็มีนักแสดงเซตใหม่ครับผมที่นำโดยสกาเลตโจแฮนสันด้วยนั่นเองและแน่นอนครับว่าฉากสวยๆที่เราจะได้เห็นใน Jurassic World ภาคนี้ฉากสวยๆเหล่านั้นเกิดจากการถ่ายทำในประเทศไทยนั่นเองครับการดูหนังครั้งนี้ผมได้เข้าไปดูในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ซะด้วยนะบอกเลยครับว่าระทึกเร้าใจเพิ่มอรรถรสในการดูขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวเชียวนะการสั่นการโยกของเก้าอี้ให้เข้ากับบรรยากาศให้เข้ากับฉากแอคชั่นและฉากระทึกขวัญนั้นๆมากันแบบเต็มอิ่มครับแนะนำครับว่าถ้าใครขี้หนาวใส่เสื้อหนาๆใส่แขนยาวไปด้วยจะดีมากครับเพราะว่า <laughs> มันจะมีฉากที่แบบโอ้โหลมโชยมานะครับผมละองละอองน้ำนี่ฉีดมานะมันจะทำให้เราหนาวสั่นได้นั่นเองนะใส่เสื้อหนาๆไปได้ก็จะดีมากนะตอนนี้หนังก็เข้าโรงไปตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมแล้วล่ะครับก็อย่าลืมไปดูหนัง Jurassic World ที่ Major Cineplex กันด้วยนะครับ